สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนราชบุรณะกำลังมายืนส่องส่องสะพานขึงที่สร้างใหม่ อยู่บริเวณแถวสะพานพระรามเก้านะครับ ตอนแรกก็เรียกกันว่าสะพานคู่ขนานพระรามเก้า เรียกชื่อนี้มาตั้งแต่งานก่อสร้างนะครับเริ่มทำฐานรากเสาตอหม้อ ปัจจุบันก็มีชื่อใหม่แล้ว มีชื่อว่าสะพานทศมราชัน ตัวสะพานก็เสร็จไปปีกว่าก็คิดว่าน่าจะเสร็จเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าทางขึ้นลงในฝั่งธนบุรี ยังไม่แล้วเสร็จ สะพานก็เลยยังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เลียบสะพานไปฝั่งถนนสุขสวัสดิ์พาดูงานก่อสร้างทางขึ้นลง ของสะพานทศมราชันที่อยู่ในฝั่งด่านสุขสวัสดิ์ตามมาเลยครับ สะพานทศมราชันชื่อเดิมก็เรียกกันว่าสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า ก็เป็นสะพานถนนประเภทสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ในกรุงเทพมหานคร ในเส้นทางของทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตก ดูแลโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เป็นสะพานขึงเสาคู่แห่งแรกของประเทศไทย คู่ขนานด้านท้ายน้ำของสะพานพระรามเก้า มีขนาด แปด ช่องจราจร โดยมีความกว้างประมาณ สี่สิบสอง เมตร ถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทย เพื่อใช้ทดแทนสะพานพระรามเก้าเดิม ที่จะมีการปิดปรับปรุงภายหลังเปิดการจราจรบนทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตกอย่างเต็มรูปแบบ และกระทรวงคมนาคมได้พิจารณา ให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สะพานแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าจะเปิดใช้งานได้หลังจากทางขึ้นลงสะพาน ฝั่งธนบุรีสร้างเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งกำหนดไว้ในช่วงเดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะสามารถรองรับปริมาณรถยนต์ได้อย่างมากวันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน ทางยกระดับนะครับที่อยู่เหนือศีรษะผมนะก็เป็นทางยกระดับนะครับที่รับรถจากสะพานทศมราชันนะครับไปด่านสุขสวัสดิ์และส่วนที่มีเครนและกำลังยกชิ้นส่วนสะพานอยู่ตรงนี้ก็เป็นการต่อชิ้นส่วนสะพานนะครับ ยาวไปถึงถนนพระรามที่สองในโครงการด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตกในสัญญาที่สามนะครับ ซึ่งในสัญญาที่สาม เขาก็ต้องก่อสร้างและปรับปรุงด่านสุขสวัสดิ์ด้วยในส่วนทางยกระดับนะครับไปลงด่านสุขสวัสดิ์ตอนนี้คืบหน้าไปมากแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้ว วันนี้ผมมาถ่ายคลิปนะครับฝนก็ตกตลอดทั้งวันเลยนะก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวสะพานยกระดับที่เห็นด้านหน้านะครับก็เป็นสะพานที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะ รับรถจากสะพานทศมราชันนะครับ เพื่อไปลงยังด่านสุขสวัสดิ์ พอถึงใกล้ๆกับ ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ เส้นทางก็จะเลี้ยวขวานะ ด้านหน้าผมนะครับอีกร้อยกว่าเมตรก็เป็นถนนสุขสวัสดิ์แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกัน จุดที่สะพานยกระดับนี้นะครับเลี้ยวขวาไป ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณซอยสามสิบสามนะครับด้านหน้าก็เป็นทางยกระดับนะครับที่ก่อสร้างเพิ่มเติมรับรถขึ้นลงบริเวณด่านสุขสวัสดิ์ ตัวสะพานก็ต่อไปถึงทางลงด่านแล้ว แล้วก็กั้นผนังด้านข้างแล้วด้วย ตรงนี้ก็เป็นจุดทับซ้อนนะครับกับงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะ รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับแนวก่อสร้างทางยกระดับ ก็จะอยู่บริเวณเกาะกลางนะครับของถนนสุขสวัสดิ์ ในส่วนด่านสุขสวัสดิ์นะครับก็มีการรื้ออาคารด่านเก่านะคือรื้อออกไปเลยนะครับแล้วก็สร้างใหม่ เพื่อจะขยายนะครับทางขึ้นลง ปกติแล้วตรงด่านสุขสวัสดิ์เนี่ยไม่มีทางลงนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะสร้างทางลงนะครับไปตรงถนนประชาอุทิศด้วย แล้วก็ขยายทางขึ้น เพื่อให้ด่านสุขสวัสดิ์นะครับสามารถขึ้นได้ทั้ง สะพานพระรามเก้าแล้วก็สะพานทศมราชัน ก็เคยมีแผนนะครับที่จะเปิดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่เนื่องจากว่างานก่อสร้างนะครับล่าช้านะ ไม่เสร็จไปตามแผนนะครับ ก็เลยขยับไปนะ ตอนนี้ล่าสุดนะครับ มีข่าวว่า จะมีการเปิดทางขึ้นลงบริเวณด่านสุขสวัสดิ์เพื่อให้ใช้สะพานทศมราชันได้ ด่านสุขสวัสดิ์นะครับปัจจุบันก็ยังเปิดให้บริการตามปกตินะ มีการรื้อย้ายบางส่วนนะครับอย่างเช่น ช่องทางเข้าออกนะรื้อออกไปสองช่องเพื่อปรับปรุงนะครับทางขึ้นลงใหม่ตรงนี้ก็มีการทำทางลงอยู่ ก็มีกำหนดว่าจะเสร็จเดือนตุลานะครับถ้าหากยังไม่เสร็จนะก็คงต้องยืดออกไปนะครับ เพราะว่างานก่อสร้างเนี่ยบางครั้งก็มีปัญหาอุปสรรค มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดงานก่อสร้างตรงช่วงด่านสุขสวัสดิ์แล้วเสร็จนะครับหมายถึงมี ทางขึ้นแล้วก็ทางลง สะพานทศมราชันนะครับ ก็จะมีการเปิดใช้สะพานนะ นะครับเปิดใช้ไปก่อน ถึงแม้ว่างานในส่วนอื่นนะครับในสัญญาที่สาม ซึ่งจะมีการก่อสร้าง สะพานยกระดับนะครับยาวไปถึงถนนพระรามที่สองยังไม่แล้วเสร็จก็ตามนะครับแต่ก็สามารถเปิดไปก่อนได้ถ้าหากว่า ตรงด่านสุขสวัสดิ์นะครับมีทางขึ้นลงสะพานทศมราชัน สะพานแห่งนี้ออกแบบโดยบริษัท เอพซิลอน จำกัด เป็นสะพานประเภทสะพานขึงเสาคู่แห่งแรกของประเทศไทยตามแนวคู่ขนานทางด้านท้ายน้ำของสะพานพระรามเก้า มีขนาด แปด ช่องจราจร และมีความกว้างวัดจากขอบสะพานทั้งสองฝั่งได้ประมาณ สี่สิบสอง เมตร ซึ่งถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทยตัวสะพานจะเริ่มยกระดับจากระดับชั้นที่สองซึ่งสูงจากระดับพื้นดินประมาณ สิบ เมตรทำให้ผู้ใช้ทางสามารถวิ่งขึ้นและลงสะพานได้อย่างสะดวกมากขึ้น เพื่อลดการชะลอตัวสะสมในช่วงขาขึ้นสะพาน ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง กับสะพานพระรามเก้า โดยท้องสะพานมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เมตร และเสาขึงมีความสูง แปดสิบเจ็ด เมตร ซึ่งเท่ากับสะพานพระรามเก้าเดิม ส่วนช่วงกลางสะพานมีความยาว สี่ร้อยห้าสิบ เมตร และตัวสะพานยาว เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร มีจุดเริ่มต้นบริเวณเชิงลาดสะพานพระรามเก้าฝั่งธนบุรี ในพื้นที่แขวงราชบูรณะ เขตราชบูรณะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเชื่อมต่อกับทางยกระดับขนาด หก ช่องจราจร และบรรจบกับทางแยกต่างระดับบางโคร่ในพื้นที่แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา เชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัตน์และทางพิเศษเฉลิมมหานครโดยตรง รวมระยะทาง สอง กิโลเมตร ก็เป็นข้อมูลนะครับจากวิกิพีเดีย ที่ผ่านมานะครับ คลิปงานก่อสร้างผมได้ลดน้อยลงไปนะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เพื่อรักษาสุขภาพ บางคลิปนะครับที่ไม่ค่อยมีคนทำนะ ผมก็ยังทำอยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการทับซ้อนนะครับ กับผู้ที่ทำคลิปในช่องอื่น ก็นำมาฝากกันนะครับ สะพานทศมราชันนะ ก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเปิดในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ